สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณ Kru Yui ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปีสปช.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สมุทรปราการเขต 2 วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบอระเพ็ดกันค่ะ บอระเพ็ดเป็นชื่อไม้เถาชนิดหนึ่ง เถาอ่อนมีผิวสีเขียวเรียบ เถาแก่มีสีน้ำตาลอมเขียว ผิวขรุขระเป็นตุ่มๆ มีรสขมจัด บอระเพ็ดขึ้นและเกาะอยู่กับต้นไม้อื่น มีรากอากาศคล้ายเชือกเส้นเล็กๆ ห้อยลงมาเป็นสาย ต้นบอระเพ็ดขึ้นในดินทั่วไป โดยเฉพาะดินร่วนซุย ทุกส่วนของบอระเพ็ดใช้เป็นยารักษาโรคต่างๆ คนไทยสมัยก่อนใช้ยางจากเถาบอระเพ็ดซึ่งมีรสขม ป้ายหัวนมของแม่ลูกอ่อน เพื่อทำให้เด็กไม่อยากดูดนมแม่ และหย่านมในที่สุด วันนี้นักเรียนได้รู้จักบอระเพ็ดกันแล้ว พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ